นะคะชื่อทีมส้มตำลีลาพาเพลิน
พาเพลิ น
อ่ะขอเสียงสดๆให้หมู่หนึ่งแน่
ตบมือหน่อยสวดแน่
ต่อไปหมู่ที่สองค่ะชื่อทีมตำระเบิดเถิดเทิง
ตำระเบิดเทิด อันนี้เป็นของหมู่สองนะคะต่อไปเป็นของหมู่สามค่ะชื่อทีมว่า
แซ่บ
แซ่บสะ
สะเดิด
อันนี้จะเป็นของหมู่สี่
กองเชียร์หมู่ไหนเนาะนั่น
ไหนไหนขอกองเชียร์หมู่สี่หน่อยค่ะ
กองเชียร์หมู่สี่ ชื่อทีมว่าตำเผาเยอะนะคะและหมู่สิบค่ะหมู่สิบชื่อน่าสนใจมากเลยนะคะชื่อทีมว่า
ตำเผาเยอ หมู่สิบ หมู่สิบ ตำผัวหลงบะซา
ตำนัวผัวหลงนะคะกินแล้วผัวหลงแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว คุณท่าหน่อยขอบคุณไปพัชรีหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะเด็กแข่งไม่ยังคำเหนียว
ขอบคุณค่ะ อันนี้อันนี้คือไตเติ้ลนะคะยังไม่ได้มีอะไรนะอันนี้เอาไปชิมก่อนนะคะ
ค่ะและหมู่สิบสี่ค่ะมาในทีม
อ่าและ ตำยายรวยพาชา
พูดพูดฝากพาแล้ว
ขอเสียงหมู่สิบสี่หน่อยค่ะ อ้าวยายรวยขอบคุณค่ะหน่อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เอาผู้เฒ่าว่าปันใดเออ
โอเคค่ะ
อ้าวต่อไปนะคะจะเป็นการ
แต่ละทีมพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมละสามคนทีมนี้ทำไมเยอะจัง
ทีมละสามนะคะทีมละสาม
ทีมละสามคน
ผู้ใดบอกแก้ของขออนุญาตได้ค่ะที่เข้าสู่การแข่งขันแล้วนะคะ
อ้าวต่อไปเราจะเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะคะใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ออกมารอดูข้างนอกนะคะ
อย่าลืมนะคะว่าด้านลีลาท่าประกอบเพลงสามสิบคะแนนนะคะเอาเต็มที่เลยนะคะจำที่เข้าสอบมา
ทีมละสามคนนะคะทีมละสามคน
เราจะเปิดทั้งหมดสองเพลงด้วยกันนะคะก็เป็นเวลาโดยประมาณเกือบสิบนาที
เกือบสิบนาทีนะคะสองเพลงนะคะใครมีลีลาท่าทางโชว์มาเลยนะคะ
ค่ะ ถ้าผู้เข้า ค่ะ ถ้าผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วนะคะเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมหรือยัง
หมู่สองยังสูง ทีมละสามคนค่ะ
ทีมละสามเขาคุยกันว่าสามเนาะ
ทีมละสามจ้ะแม่จ้า
จ้าทีมละสามเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการสีสับสน
กรรมการสีสับสนนะคะ
นะคะ สามนะคะเนาะขออนุญาตเช็คนะคะเนาะสามโอเค
อ้าวเช็คก่อนนะคะ
บางทีมสองใช่ไหมคะ อ๋อสามสาม
เดี๋ยวขอขอขอเตรียมความพร้อมกันนะคะเอาขอเสียงหมู่หนึ่งหน่อยพร้อมหรือยังคะ หมู่สองพร้อมหรือยังคะ หมู่ หมู่สี่ ขอบคุณค่ะ อ่าต่อไปหมู่สิบสี่ค่ะ อาจารย์ด้วยขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังคะ
อ่าพร้อม
พร้อมแล้วนะคะอ่าเตรียมตัว
อ้าวต่อไป จะเป็นการแสดง
การประกวดส้มตำลีลาประเภทตำถาดค่ะ
การประกวด ตำถาดอ้าวพร้อมเพลงมา เฮ้ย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 ค่ะจะเต้นเด้อตำเลยเด้อ
เอาไป เลยนะแม่เด้อยังมาจะเต้นนะแม่เด้อเอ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 อ
พวกสามกันอาเบีย เราจะใช้เวลาตามสิบนาทีนะคะสองเพลง
ขอเศร้าดังๆเลยจ้า
เอายายแดงสู่เขายายแดงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 เอาไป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  ยวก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 